ครับวินนะครับ วันนี้ก็พร้อมไปออกขายของละ วันนี้ก็จะไปขายที่ปากท่อนะครับ ไปด้วยกันไปเจอกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ทำคลิปเล่นๆชอบทำคลิปดีกว่าถ่ายรูปอ่ะมันเป็นตัวจริงมากที่สุดนะ ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวจะไปแล้ว ขอแดนนิดนึง ขอแดนนิดนึงนิดนึง อารมณ์ค้าง อารมณ์ค้าง นี่แต่งตัวเป็นไงบ้าง ดูดูดู เห็นไหม เห็นไหมแต่งตัว นี่การแสดงของวินครับ แต่งตัวเป็นไง พื้นดำๆเยอะเยอะเออเยอะเออ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้วินก็ถ่ายคลิปวิดีโอกับแต่งตัวพื้นไปไปขายของแล้วครับ ก็ลูกค้าที่อยู่ปากท่อนะครับ เจอกันได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ไปหาคุณแน่แล้วก็ชุดนี้เลยอาจจะมีเสื้อเปลี่ยนหน่อยก็จะมีเสื้อเปลี่ยนเปลี่ยนกันตัวนี้ เป็นเสื้อเปลี่ยนของผม เป็นเสื้อเปลี่ยนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ กับเพลงเพลงนี้มันมาก โอเคใช้ได้เลย ก็เลยมา say bye goodbye หน่อย bye bye นะครับ bye bye เจอกันนะครับ เออเออเออ sorry sorry